นักเรียนที่เรียนต่อปริญญาโทเนี่ยก็คือจะต้องทำแบบงานวิจัยนะครับริทเนี่ยเลือกทำเป็นการทดลองในหนูนะครับทุกคนเพราะว่าอย่างตัวริทเนี่ยริทศึกษาเกี่ยวกับยาปลูกผมชนิดใหม่ประมาณนี้ซึ่งยาปลูกผมชนิดนี้เนี่ยยังไม่มีในโลกใบนี้มาก่อนนะครับทุกคน
เสียตังค์โหวตด้วยนะ
อ๋อ
เท่าไหร่ไปหนึ่งร้อยบาท
อาจารย์อาจารย์โหวตไหมคะ
ไม่ทัน
อ้าว
ยังไม่ได้สอบพร้อมกันเลยนะ
ใช่ใช่เชียร์อาจารย์หน่อย
อ๋อ
ฝากบอกด้วยนะคะ
สวัสดีนะครับทุกคนก็ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ vlog หมอริทนะครับทุกคน vlog นี้นะครับทุกคนจะเป็น vlog ที่ริทจะแบบว่าเออมีสาระนิดนึงนะครับทุกคนเพราะว่าคือหลายๆคนที่ติดตามริทมาก็จะรู้ดีนะครับว่าตอนนี้ริทกำลังเรียนต่ออยู่นะครับเป็นภาคผิวหนัง Cosmetic Dermatology นะครับของทางธรรมศาสตร์นะครับทุกคนการเรียนต่อของริทเนี่ยมันเป็นระดับปริญญาโทนะครับทุกคนแน่นอนว่านักเรียนที่เรียนต่อปริญญาโทเนี่ยก็คือจะต้องทำแบบงานวิจัยนะครับยิ่งเป็นหมอเนี่ยก็ยิ่งต้องทำงานวิจัยเกี่ยวกับการรักษาการคิดค้นยาอะไรประมาณแนวๆนี้นะครับเพื่อที่จะจบในหลักสูตรผิวหนังนี้นะครับทุกคนของริทตอนนี้ก็คืออยู่ปีสองแล้วนะครับแล้วก็กำลังจะจบประมาณต้นปีนี้นะครับซึ่งริทก็ต้องเคลียร์วิจัยให้จบภายในต้นปีนี้นะครับเพื่อที่จะได้จบตามเกณฑ์นะครับโดยที่นะครับงานวิจัยริทเนี่ยก็ทำมาตั้งนานแล้วนะครับทุกคนเป็นเวลาประมาณปีกว่านะครับแต่ว่าริทก็คือทำแบบไม่ได้ออกสื่อทำเป็นแบบเบื้องหลังนะครับทุกคนเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยงานก่อนหน้านี้คือเราจะเริ่มทำตั้งแต่แบบคิดค้นหัวข้อวิจัยนะครับพอได้หัวข้อวิจัยเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็ต้องไปศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับว่าเอ้ยมันจะสามารถทำได้ไหมต้องหาหลักการและเหตุผลว่าเอ้ยมันจะเป็นไปได้หรือเปล่าจากนั้นนะครับแล้วก็เอาข้อมูลที่เราหามาทั้งหมดเนี่ยมาสรุปรวมดูนะครับแล้วก็ทำเป็นเหมือนเป็นเป็นเป็น proposal อ่ะลิไม่รู้ว่ามันเป็นแปลไทยว่าไงนะครับเพราะว่าวิจัยของลิมันทำเป็นภาษาอังกฤษนะทุกคนลิก็เลยแปลไทยไม่ถูกถ้าบอกว่าเป็น proposal นะครับแล้วก็เอา proposal เนี่ยไปสอบกับพวกอาจารย์พวกศาสตราจารย์ต่างๆที่เขาแบบว่ามีประสบการณ์มากกว่าเรานะครับว่าแบบเอ้ยหลักการและเหตุผลเราถูกต้องไหมงานวิจัยนี้จะสามารถทำได้จริงไหมอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนซึ่งลิก็ผ่านเหตุการณ์นั้นมาหมดแล้วนะครับจนตอนนี้เนี่ยลิเข้ามาสู่ขั้นตอนของลิจะเอาพวกสมมติฐานของลิสิ่งที่ลิตั้งใจจะวิจัยเนี่ยเอามาทำงานทดลองนะครับซึ่งงานทดลองของลิเนี่ยเป็น animal trial ก็คือเป็นหนูทดลองนะครับทุกคนคือหมอเนี่ยจะสามารถเลือกทำได้หลักๆเนี่ยก็คือสามแบบหนึ่งคือรวบรวมงานวิจัยอ่ะแบบประมาณว่าแบบเป็น systematic review อะไรประมาณนี้นะครับทุกคนก็คือจะต้องเอางานวิจัยของหลายๆท่านเนี่ยมารวบรวมกันเพื่อทำองค์ความรู้หนึ่งอันที่มันแบบน่าเชื่อถือได้นะครับแบบที่สองก็คือการทำงานวิจัยในผู้ป่วยที่เป็นคนนะครับก็คือเป็นการเอายาเอาการรักษาอะไรต่างๆนะครับทุกคนมาเพื่อทำกับคนไข้ดูนะครับแล้วก็เปรียบเทียบผลอะไรประมาณนี้นะครับเป็นแบบที่สองและแบบที่สามก็คือการทำสัตว์ทดลองนะครับหรือว่าในหลอดทดลองก็ได้นะครับทุกคนอันนี้คือเป็นการทำกับสิ่งที่ไม่ใช่คนนะครับริทเนี่ยเลือกทำเป็นการทดลองในหนูนะครับทุกคนเพราะว่าอย่างตัวริทเนี่ยริทศึกษาเกี่ยวกับยาปลูกผมชนิดใหม่ประมาณนี้ซึ่งยาปลูกผมชนิดนี้เนี่ยยังไม่มีในโลกใบนี้มาก่อนนะครับทุกคนถ้าริททำได้สำเร็จนะครับทุกคนก็จะเป็นยาปลูกผมที่เป็นตัวใหม่ของโลกยังไม่มี ใครเอาสารตัวเนี้ยมาเป็นตัวที่ใช้ปลูกผมมาก่อน ซึ่งริทก็เลยต้องทำการทดลองเพื่อที่จะผ่านขั้นตอนของการทดลองกับหนูก่อนนะครับทุกคน เพราะว่ามันมีการทดลองในหลอดทดลองมาแล้วว่าไอสารตัวเนี้ยสามารถกระตุ้นการงอกของผมได้จริงนะครับทุกคนริทก็เลยมาต่อยอดด้วยการทำในหนูนะครับ ถ้าเกิดมัน work จริงๆนะครับริทก็คงต้องแบบเผยแพร่งานวิจัยแล้วก็แบบเอ้ยได้หน้าได้ตานิดนึงว่าแบบว่านักวิจัยไทยอย่างเงี้ยหายาปลูกผมชนิดใหม่ได้นะครับทุกคน เขินถ้าเกิดมันดีจริงๆนะครับแล้วมันแบบสามารถทำให้เส้นขนในหนูงอกได้เนี่ยนะครับทุกคนมันก็จะถูกพัฒนาต่อไปโดยรุ่นน้องริทนะครับแล้วก็โดยอาจารย์ที่ปรึกษาริทนะครับเขาก็จะส่งให้รุ่นน้องไปทำต่อเป็นแบบประมาณว่ายาปลูกผมในคนต่อไปอะไรเงี้ยนะครับทุกคนซึ่งตามแผนริทเนี่ยวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่ริทจะต้องเข้าห้องทดลองนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นคืนก่อนหน้านั้นก็คือเป็นเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับทุกคนก็จะต้องไปตั้งแต่เช้านะครับทุกคนเพราะว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันเริ่มงานวิจัยวันแรกคือริทก็ค่อนข้างใหม่กับการทำงานวิจัยในหนูนะครับทุกคนก็เป็นครั้งแรกของริทเหมือนกันที่ทำงานวิจัยในหนูนะครับริทก็จะไปใช้ศูนย์สัตว์ทดลองของที่ธรรมศาสตร์นะครับทุกคนในการทำงานวิจัยนี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวริทจะพาไปดูวันพรุ่งนี้ว่ามันจะเป็นยังไงแต่จริงๆคือไม่ได้ทำวันเดียวนะแต่ริทแค่เอาวันแรกนะครับมาถ่ายให้ทุกคนดูเพราะว่าเอ้ยขั้นตอนมันเป็นยังไงบ้างมันก็จะมีประโยชน์ในพวกที่แบบว่าเป็นรุ่นน้องริทอ่ะจะต้องทำงานวิจัยในสัตว์ทดลองแบบริทนะครับก็เอานี้ดูเป็นไกด์ได้นะครับก็จะได้ดูอันนี้ก็เป็นประโยชน์หรือว่าใครที่เป็นแฟนคลับเฉยๆนะครับก็เอ้ยจริงๆแล้วชีวิต part หมอริทเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่าริทก็ลงแต่แบบว่าคลิปที่เป็นเที่ยวทั้งนั้นเลยนะครับทุกคนโอเค see you tomorrow ฝันดีจ้า สวัสดีครับทุกคนก็เช้าแล้วนะคะตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงครึ่งนะครับซึ่งเราจะต้องถึงที่ธรรมศาสตร์ตอนเก้าโมงครึ่งประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วตอนนี้ก็คืออยู่กับผู้ช่วยนะครับก็คือคุณจูนเออไปเป็นไปเป็นผู้ช่วยจับหนูนะครับวันนี้เออแต่ว่าแบบแต่งตัวแบบป่วยกว่าหนูอีกตอนนี้ <laughs> นะทุกคนก็คือเอาของขึ้นรถมาหมดแล้วเนี่ยนะฮะเอาของใส่รถข้างหลังไว้หมดแล้วนี่ใส่รถไปหมดแล้วเดี๋ยวจะเดินทางไปที่ธรรมศาสตร์เลยนะครับซึ่งก็เดี๋ยวให้คุณจูนเป็นคนถ่ายแทนตอนนี้คุณจูนจะเป็นคนช่วยถ่ายเพราะว่าลิก็จะทำแบบอย่างเดียวเลยเพราะว่าอย่างที่บอกคือมันแบบทำเยอะไม่มีเวลามาถ่ายเท่าไหร่ให้คุณจูนแบบถ่ายถ่ายถ่ายไปเราจะไปไหนนะ
ไปธรรมศาสตร์
อ๋อธรรมศาสตร์ <laughs> ป่ะ เราจะถึงจ้ะ ก็คืออยู่ในรั้วธรรมศาสตร์แล้วนะคะตอนนี้เราจะไปที่ศูนย์สัตว์ทดลองของธรรมศาสตร์กันนะครับทุกคนเดี๋ยวพาไปดูว่ามันเป็นยังไงนะฮะถึงแล้วนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้ก็คือ สิบโมงครึ่งแล้วนะ สิบโมงครึ่งก็คือแปลว่ารีบมาสายนะครับทุกคนเพราะเมื่อกี้คือแบบรถติดมากแล้วก็แบบแวะเอาของอยู่อะไรเงี้ยนะครับทุกคนของสำหรับทำวิจัยนะครับ คือแลบของเราจะทำทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด วันก็คือของทั้งหมดที่จะต้องใช้คุณถ่ายป้ายหน่อยศูนย์สัตว์ทดลองมหาลัยธรรมศาสตร์พอมาถึงเนี่ยก็คือลงชื่อเข้าใช้แล้วก็ใส่รองเท้าภายนอกเอาไว้ในนี้แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นรองเท้าภายในตรงนี้จะเป็นเป็นรองเท้าภายในสำหรับบุคคลภายนอก เดี๋ยวเข้าไปเราจะไปเจอแบบอาจารย์บีที่เป็นสัตวแพทย์อาจารย์สัตวแพทย์ก่อนนะครับทุกคนให้อาจารย์เป็นคนแนะนำนั่นเลยอาจารย์จะพาแบบไกด์เราเพราะลิศก็มาทำที่นี่ครั้งแรกเหมือนกันอาจารย์ครับอาจารย์แนะนำตัวกับกล้อง <laughs> นี่อันนี้อาจารย์บีนะฮะ
สวัสดีครับชื่อสัตวแพทย์วีรยุทธ์ครับเป็นสัตวแพทย์ประจำศูนย์สัตว์ทดลอง
ครับ เป็นอาจารย์แต่แบบยังเด็กมากเลยแล้วก็หน้าตาดีด้วยถ้าอาจารย์ถอดแมสมาทุกคนต้องตะลึง
เออ
ของที่จะเข้าไปต้องผ่าน ยู วี
ใช่ครับ
ถ้างั้นลิศเอาเฉพาะของที่จำเป็น
ของเยอะมาก
เยอะมาก
จริงๆต้องเตรียมเยอะขนาดนี้ไหมคะอาจารย์หรือ
ใช่ครับ
จริงๆก็เตรียมเยอะแต่ว่าบางทีก็มาโหลดไว้ก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
ว่า
งั้นลิศเอาเข้าไปแค่นี้ก่อน
แต่ว่า list มาโหลดวันวันเดียวมันก็เลยดูเยอะ
คือลิศไม่ยอมมาเตรียมตัวก่อนเลย
ต่อมาจะเป็นอาบน้ำ
เราต้องอาบน้ำก่อนเข้าไปด้วย
ใช่
ทุกคนทุกคน
หรอ
ข้างล่าง
ต้องล้างตัว
ข้างบนแบบเนี้ย
ทำไมวันนี้มันเงียบจังเลยฮะ
คนเขาอยู่ข้างในแลบกันครับ
อ๋อเขาทำงานกันหมดแล้ว อ่ะอันนี้ก็คือเครื่อง ยู วี นะครับฆ่าเชื้อก็คือเดี๋ยวเอาต้องเอาของเนี่ยที่แบบเราจะต้องใช้ข้างในอ่ะมาผ่านเข้าไปตรงนี้เราก็จะไปรับจากจุดข้างในตรงนู้นที่เป็นกระจกใสๆข้างในนู้นโอเคแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดแล้วเดี๋ยวเอากล้องบกไปด้วย <laughs> แล้วเจอกันข้างใน ก็แต่งตัวนะทุกคนอาบน้ำเสร็จจากห้องนี้แล้วก็มาแต่งตัวเป็นแบบก็คือเป็นชุด sterile แล้วก็แบบใส่หมวกแมสแก๊สกกาวทุกอย่างให้ครบ <laughs> ใส่อุปกรณ์ให้ครบที่เราผ่าน ยู วี เมื่อกี้ก็จะอยู่นี่ ก็คือมีหลายห้องหลายส่วน ฝั่งนี้คือจะเป็นส่วนเมาส์
ใช่
อ๋อลิก็จะได้ใช้อยู่ในแค่ในห้องนี้ห้องของลิทำเป็นหนูเมาส์นะครับ ซึ่งลิแบบหนูเอามาก่อนแล้วก็เขาเรียกนะให้มาแบบเขาคุ้นชินสถานที่แบบหนึ่งสัปดาห์แล้ว แต่เขาอยู่ไหนไม่รู้ อันนี้เราเป็นห้องเตรียมของใช่ไหม
อันนี้เป็นห้องแลบครับจะแยกกันระหว่างห้องนี้กับห้องแลบที่หมอแป้งหมอ
นี่ค่ะ
สวัสดีครับ
บอม จะทำเองใช่ไหมวันนี้
ใช่ครับ แต่อาจารย์ต้องน่าจะต้องสอนเลย
ใช่ผมต้อง training ก่อนก็คือเราจะทำให้เขาสลบเพื่อให้ง่ายต่อการจับบังคับแล้วก็โกนขนเขาจะได้ไม่ขยับเราจะได้ได้พื้นที่โกนขน
ครับ ครับ
ที่อยู่ในตารางเซนติเมตรที่เราต้องการ
ครับ
ก็เริ่มจากการ induction ก็คือการเหนี่ยวนำการสลบเราจะเปิดออกซิเจน flow rate ตรงนี้ก่อนที่กี่ลิตรต่อนาทีจำได้ป่ะ
ครับ จำไม่ได้ครับ
โอเคประมาณ
<laughs> ตอบไปมาก
เปิดออกซิเจนที่สี่ลิตรหลังจากนั้นเราก็จะเปิด iso ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์
ก็ขั้นตอนนะครับก็คือเริ่มจากเอาหนูนะครับมาดมยาสลบหลังจากดมยาสลบเสร็จเนี่ยก็คือจะ label หนูเป็นการขีด mark ว่าหนูเนี่ยเป็นแบบตัวที่เท่าไหร่กลุ่มไหนอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็จากนั้นก็คือทำการโกนขนหลังจากโกนขนหนูก็จะถ่ายรูปสองอย่างหนึ่งก็คือถ่ายด้วยกล้อง microscope เป็นกล้องแบบดูละเอียดละเอียดนะครับกับอีกอย่างนึงคือใส่กล้องดิจิตอลธรรมดาแบบนี้นะครับจากนั้นน้องก็จะเสร็จภารกิจแล้วจากนั้นน้องก็คือจะเข้าไปนอนรอในสภาพแวดล้อมปกตินะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาเริ่มทายาอีกทีนึงก็คือวันพรุ่งนี้เลย
ตอนตอนนี้เราไปครึ่งทางหรือยังนะคะอาจารย์
นอนไม่หลับเหมือนเมื่อคืนแล้ว
เกินครึ่งแล้ว
เกินแล้วค่ะเหลืออีกสิบตัวเท่านั้น
ทำเวลาดีมากตอนนี้กี่โมง
สองโมงสี่สิบสี่
ตอนนี้บ่ายสอง
ฮะนี่บ่ายสองแล้วฮะ
บ่ายสองบ่ายสองยี่สิบสี่ผ่านไปเท่าไหร่ผ่าน
บ่ายสอง เร็วไป
คือแค่งงว่าบ่ายสองแล้วเหรอเร็วจังเพราะว่าเรายังไม่กินข้าวเที่ยง <laughs> ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเวลาผ่านไปแล้วไม่เป็นไรครับลุยยาวให้เสร็จเลยดีกว่าครับอาจารย์อีกสิบตัว แล้วก็ทีนี้ก็จะให้น้องพักแล้วให้น้องกลับไปฟื้นในกรงก็จะมีสวนสนุกให้น้องแล้วก็ <laughs> ใช้คำน่ารักมากมีที่พักให้น้องมีของเล่นให้น้องมีน้ำให้น้องมีอาหารให้น้องอะไรอย่างเงี้ย ก่อนที่เราจะเอาหนูทดลองเข้ามาทำเนี่ยเราไม่ใช่แบบสักแต่ว่าอยากจะทดลองก็ทดลองอยากจะทำก็ทำเราต้องมีหลักการสาม
อ๋อ
อาร์ ใช่ไหมครับอาจารย์
อ่าใช่ใช่ใช่ก็จริงๆแล้วก่อนที่เราจะตัดสินใจที่เราจะเอาผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์นะครับมาทดสอบในสัตว์ทดลองเนาะเราก็จะต้องมีการปฏิบัติตามหลักจรรยาบรรณการใช้สัตว์นะครับซึ่งก็จะเป็นไปตามหลักการสากลอย่างเช่นหลักการ
ในการ
สาม อาร์ ก็คือก่อนที่จะมาทำการทดลองกับสัตว์เราก็ต้องหาวิธีการอื่นว่าแนวทางอื่นก่อนที่จะสามารถที่จะใช้การทดสอบอื่นแทนการทดสอบในสัตว์ได้อาทิเช่นการทำการทดลองในเซลล์อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับหลังจากนั้นถ้าเราพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้วว่าไม่มีวิธีการอื่นใดที่จะมาทดสอบแทนการทดสอบในสัตว์ได้เราก็จะเข้าสู่ R ตัวที่สองก็คือใช้สัตว์จำนวนน้อยที่สุดโดยที่ยังสามารถให้ผลการทดสอบหรือผลการทดลองที่น่าเชื่อถือได้ครับก็คืออาจจะใช้หลักการทางสถิติมาช่วยในการคำนวณขนาดกลุ่มตัวอย่างว่าการทดสอบหรือการทดลองแบบไหนเนี่ยจะต้องใช้ขนาดตัวอย่างประมาณกี่ตัวต่อหนึ่งกลุ่มการทดลองนะครับหลังจากเราได้ขนาดตัวอย่างที่น้อยที่สุดแล้วที่เราได้ผลการทดลองที่น่าเชื่อถือแล้วเราก็ต้องเข้าสู่ R ตัวที่สามก็คือ refinement ก็คือการปฏิบัติกับเขาอย่างมีมนุษยธรรมที่สุดก็คือคิดไว้เสมอว่ามนุษย์เรารู้สึกยังไงสัตว์เขาก็จะรู้สึกแบบเดียวกันกับเรา
อาจารย์แพงมากเลยคำพูด <laughs> มนุษย์เรารู้สึกยังไงสัตว์เขาก็จะแบบว่ารู้สึกแบบเราเราไม่อยากเจ็บสัตว์ก็ไม่อยากเจ็บใช่ไหมครับอาจารย์สาม
แพงมาก ใช่สัตว์มันก็จะรู้สึกได้แบบนั้น ใช่ ใช่
อาร์ ทุกคนนี่ก็จำได้แค่นี้แหละอาจารย์
โอเคครับถือว่าโอเค
replacement reduction แล้วก็ refinement ใช่ไหมฮะเก่งอ่ะนักเรียน
Refinement
อืม
จบมาน้อยมาก
ช่วงเอ่อถามตอบ
เป็นบทบาทไหนยากกว่ากันระหว่างเป็นศิลปินที่ต้องแบบไป entertain คนบน stage หรือว่าเป็นหมอหรือว่าเป็นนักวิจัยที่ต้องมาทำแลบมาตรวจคนไข้อะไรอย่างเงี้
อืม
อ๋อ
ยครับ
หรือว่าเป็นศิลปินยากกว่านะฮะ
เพราะ
เพราะว่ามันต้องแบบคนหมู่มากอะฮะอืมมันยากกว่าแล้วมันก็ต้องแบบให้ทุกคนแบบมีความสุขไปกับเราอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราก็ enjoy ใช่ไหม
เราก็ enjoy นะเพราะเราก็อยู่อย่างนี้มาแบบสิบปีแล้วนะ <laughs> ก็เลยจะแบบ
มีคนซาบซึ้งอยู่ข้างหลังร้องไห้แล้วอะ
เสียตังค์โหดไปด้วยนะ
โอ้
เท่าไหร่
หนึ่งร้อยบาท
ร้อยบาท
อาจารย์อาจารย์โหวตไหมคะ
โหวตให้กัน
อ้าวอาจารย์ เป็นเดือนที่สองพร้อมกันเลยนะ
ใช่ใช่เชียร์กันอ่ะ
อ๋อ
ฝากบอกด้วยนะคะ
อ๋อ
แต่แม่พี่เชียร์ลิส
อ๋อโอเคครับ balance กันอยู่อาจารย์ อย่าไปชอบเลยครับกันอาจารย์เขาเป็นคนจิตใจหยาบคาย ใช่ครับเราหมั่นไส้เขาเราต้องบังเขานิดนะ
แม่ชอบโตโน่
อ๋อนี่ก็สนิทกันนะทีนี้เราสนิทกับเขาแต่เขาไม่สนิทกับลิศนะ หยอกเล่นสุดแล้วเลย
แต่เราชอบหมอริทสุดแล้วล่ะ
โอ้โหอะไรนะคะ
เสียตังค์โหวตด้วย
มีรสนิยม
ขออีกทีคุณ
มีรสนิยม ชอบกันชอบโตโน่คือแบบ เฮ้ยอาจารย์อาจารย์ชอบกัน เราไม่ชอบรอเล่นฮะก็ดีครับอาจารย์แต่ยังไม่ใช่ best choice ครับอาจารย์ best choice ก็อยู่นี่นะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็คือออกจากห้องไปหมดแล้วแล้วก็ห้องก็คือเกลี้ยงสะอาดไปแล้วนะครับทุกคนเมื่อกี้ที่หายไปก็คือเก็บของกันอยู่แล้วเลยก็แบบเคลียร์ไฟล์ครับอยากใช้สมาธิไม่งั้นเดี๋ยวแบบไฟล์หายอะไรเงี้ยนะครับทุกคนก็ทำเวลาดีมากนี่คือบ่ายสามครึ่งเราเริ่มทำจริงๆอ่ะประมาณตั้งแต่แบบสิบเอ็ดโมงอะไรเงี้ยมั้งมาเนี่ยครับเริ่มทำคือสิบเอ็ดโมงแล้วแบบไม่ได้ทานข้าวเที่ยงนะครับทุกคนไม่ได้พักเที่ยงนะครับแล้วนี่ก็ไม่ได้ทานข้าวเข้ามาด้วยก็ถือว่าทำเวลาได้ดีก็เดี๋ยวเก็บของแล้วก็เปลี่ยนชุดออกไปเจอกันอีกทีนึงข้างนอกเลยแล้วกันเอาของออกนะครับทุกคนก็คือไปเปลี่ยนชุดอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็คือเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็คือสำหรับงานวิจัยของลิสวันนี้เนี่ยที่ทำทั้งหมดเนี่ยจะเป็นวันที่แบบค่อนข้างนานและค่อนข้างเยอะเพราะว่าเป็น day ศูนย์ day ศูนย์คือเป็นวันที่ต้องแบบเตรียมสัตว์ก่อนที่จะเริ่มแบบทดลองจริงก็คือพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็คือจะแบบว่าเอายาที่เตรียมไว้อะมาทาหนูแล้วก็จะต้องทำทั้งหมดยี่สิบเอ็ดวันซึ่งลิสจะถ่ายแค่วันนี้วันเดียวซึ่งเป็น day ศูนย์ลิสก็ยังเหลืออีกตั้งยี่สิบเอ็ดวันนะครับกับงานวิจัยตัวนี้ก็ถ่ายให้ดูนะครับทุกคนเป็นแบบว่าวิธีการทำงานวิจัยนะครับในสัตว์ทดลองนะครับทุกคนก็อาจจะมีภาพสะเทือนใจนะครับทุกคนที่เกี่ยวกับการใช้หนูนะครับทุกคนก็เราก็พยายามแบบดูแลหนูให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ทำให้หนูเขาสบายที่สุดนะครับทุกคนเป็นเรื่องธรรมชาติที่เขาเกิดมาเพื่อเป็นหนูทดลองให้พวกเราได้ทดลองเพื่อที่จะแบบยาใหม่ๆงานใหม่ๆแล้วก็การรักษาใหม่ๆสำหรับมนุษย์อะไรเงี้ยนะครับทุกคนเป็นแบบเหมือนวัฏจักรอะไรเงี้ยนะ ดราม่า <laughs> ตอนนี้ลิเริ่มแบบหมดเรี่ยวหมดแรงแล้วลิต้องแบบว่าไปหาอะไรกินแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าแบบยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้านะครับขอฝากนะครับหลักสูตร Dermatology นะครับเป็นหลักสูตร Master Degree นะครับของลิศนะครับของจุฬาภรณ์ International College of Medicine นะครับทุกคนก็วันนี้ก็จบแล้วก็ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็มาเจอกัน vlog หน้าจะพาไปทำอะไรก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับทุกคนก็คงจะวนเวียนอยู่กับเรื่องหมอๆแหละเดี๋ยวนี้เออโอเคไปละบ๊ายบายเจอกัน vlog หน้าครับ
หมอริท